วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาทำสุกี้แบบง่ายๆกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนนะคะ ก็มีขึ้นช่าย ต้นหอม ผักบุ้ง ผักกาดขาว หรือท่านผู้ชมมีผักอื่นๆที่ชอบก็ใส่ได้ตามใจชอบเลยนะคะ ที่บ้านมีผักอยู่ไม่กี่อย่างก็ใส่เท่าที่มีนะคะ แครอท กะหล่ำปี แล้วก็ปูอัด หรือท่านผู้ชมมีกุ้งหรือมีเนื้อสัตว์อย่างอื่นก็ใส่เพิ่มลงไปได้นะคะ ขั้นตอนต่อมาคือการปรุงสุกี้นะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไป แต่ถ้าท่านผู้ชมมีน้ำซุปอยู่แล้วก็ดีเลยนะคะ แต่ที่บ้านไม่มีก็เลยต้องใช้น้ำเปล่าแล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ ก็หมูหมักใส่ไข่ไก่นะคะ แล้วก็นำผักที่เราหั่นใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยวุ้นเส้น ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พอผักเริ่มสุกแล้วเราก็ใส่ผักที่สุกง่ายๆลงไปเป็นอันดับสุดท้ายนะคะ ก็จะมีต้นหอมขึ้นช่ายแล้วก็ผักบุ้ง จากนั้นเราก็ใส่น้ำจิ้มสุกี้นะคะ เพิ่มพริกไทยเพื่อความหอมนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยจ้า